ตอนที่สองนะครับเรามาดูกันว่ามวลของสสารหรือมวลของสารนะครับจะมีผลไหมครับในเรื่องของปริมาณความร้อนนะครับซึ่งเราก็จะดูจากมวลของน้ำนะฮะเดี๋ยวเด็กๆก็ลองสังเกตด้วยกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่าบีกเกอร์มีสองใบเหมือนกันนะครับแต่ปริมาณน้ำต่างกันนะครับนะบีกเกอร์ใบหนึ่งใส่น้ำเจ็ดสิบห้าลูกบาศก์เซนติเมตรอีกใบหนึ่งใส่หนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับวัดอุณหภูมินะฮะเริ่มต้นของน้ำเลยนะครับว่าอ่านได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือใบที่หนึ่งนะครับนะอ่านได้ยี่สิบหกองศาเซลเซียสนะครับ ก่อนที่เราจะให้ความร้อนนะครับ เราก็ให้ความร้อนนะครับกับบีกเกอร์ใบที่หนึ่งก่อนเลยนะครับเป็นเวลาทั้งหมดห้านาทีนะครับเรามาดูกันนะครับว่า อุณหภูมิจะเป็นยังไงนะครับ เราก็บันทึกอุณหภูมิของน้ำทุกๆหนึ่งนาทีนะครับจะเห็นได้ว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ เราดูนะครับ แล้วก็มาบันทึกผลในตารางนะครับก็จะได้ตัวเลขเหล่านี้ออกมานะครับ อ่าเปลี่ยนเป็นการให้ความร้อนในบีกเกอร์ใบที่สองนะครับอ่าที่มีน้ำมากกว่านะฮะ เราก็จับเวลาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดูอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นนะฮะ จะเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตัวเลขนั้นเป็นยังไงบ้างเหมือนกันหรือต่างกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในตารางกันครับ ในตารางก็จะได้ตัวเลขออกมาดังนี้นะฮะ อ่ะก็นำมาเขียนกราฟอีกแล้วครับนะก็คือกราฟระหว่างอุณหภูมิกับเวลานะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า จะเห็นได้ว่าเส้นกราฟนะฮะสี ส้มนะฮะซึ่งมีน้ำน้อยกว่านะครับคือเจ็ดสิบห้ากรัมนะฮะจะอยู่สูงกว่านะครับนะฮะ เส้นกราฟสีม่วงหรือน้ำเงินนะครับที่มีน้ำมากกว่าคือหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ ลองแปลผลสิครับจะหมายความว่าอย่างไรครับ จะเห็นนะครับว่าการที่เราให้ความร้อนนะฮะในปริมาณที่เท่ากันนะฮะจากตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับแต่ใส่น้ำไม่เหมือนกันนะครับจะเห็นได้ว่าน้ำที่มีน้อยกว่านะครับจะให้อุณหภูมิที่สูงกว่านะครับน้ำที่มีปริมาณมากนะครับดังนั้นจึงสรุปได้ว่ามวลของสสารนะครับมีผลนะฮะต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสารด้วยเช่นเดียวกันนะครับ กล่าวคือถ้ามวลของสสารน้อยนะครับ ก็จะมีผลทำให้อุณหภูมิมากขึ้นนะครับ แต่ถ้ามวลของสสารมากนะฮะ ก็จะทำให้อุณหภูมิของสสารนั้นจะน้อยนะครับ